สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Book for Life ช่องเพื่อการเติบโตภายในและการพัฒนาตัวเอง สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะนำหนังสือชื่อว่า อมตะแห่งจิตวิญญาณภาคปลาย ซึ่งเป็นผลงานของโนวา อนาลัยมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ในความเป็นจริงแล้ว หนังสือเล่มที่ผมกำลังจะเล่านี้นะครับ แม้จะชื่อว่าเป็นภาคปลาย แต่เอาจริงๆ เนื้อหาก็ไม่สามารถเรียกได้เต็มปากว่าเป็นภาคต่อหรอกนะครับ สำหรับผู้ที่เพิ่งเปิดมาเจอคลิปนี้นะครับ ผมขอ แนะนำให้รู้จักกับโนวา อนาลัยและงานของเขาก่อนนะครับ หนังสือเล่มนี้เอาจริงๆเป็นผลงานของจิตวิญญาณที่ชื่อว่าโนวา อนาลัย โดยถ่ายทอดมาผ่านผู้รับสารที่ชื่อว่าเลขานะครับ พูดง่ายๆก็คือ หนังสือชุดนี้มีจิตวิญญาณเป็นผู้เขียนนั่นเอง หากคุณสนใจที่จะไปรับฟังงานของโนวา อนาลัยเล่มอื่นๆ ก็สามารถทำได้โดยการเข้าไปที่เพลย์ลิสต์ที่ชื่อว่า โนวา อนาลัยในช่องนี้นะครับ สำหรับหนังสืออมตะแห่งจิตวิญญาณภาคปลายเล่มนี้พูดถึงอะไร ที่ตรงประเด็นที่สุดก็คือ มนุษย์ทุกคนไม่เคยตาย เพื่อกันความเข้าใจผิด ผมขอขยายเรื่องของความตายก่อนนะครับ ความตายในที่นี้หมายถึงการตายแล้วสูญไม่มีอยู่จริง เมื่อไหร่ก็ตามที่ร่างกายเนื้อหนังของคุณไม่สามารถทำงานหรือฟังก์ชันได้ตามปกติ ร่างกายก็จะหยุดทำงาน แต่จิตวิญญาณหรือแก่นแท้ของคุณมิได้สูญสลายไปตามร่างกายที่เน่าเปื่อย ผุพัง หรือถูกทำลายลง ในวันที่ร่างกายไม่สามารถเป็นเครื่องมือเพื่อใช้ในการเรียนรู้ได้อีกต่อไป วิญญาณก็จะแค่ละทิ้งร่างกาย เหมือนแค่การกระพริบตา แล้วเดินทางเพื่อไปเรียนรู้ต่อไปในอีกสภาวะอื่นก็เท่านั้น สิ่งที่คุณจะนำพาไปได้หลังร่างกายเสื่อมสลาย จึงเป็นเพียงประสบการณ์ความรู้เท่านั้นนะครับ ว่าด้วยเรื่องของการแรกกำเนิด เมื่อมนุษย์คนหนึ่งวางแผนมาจุติบนโลกนี้ จิตวิญญาณจะทำการจอง ซึ่งคำนี้นะครับใกล้เคียงที่สุด ร่างกายที่อยู่ในครรภ์มารดาไว้ และอาจเดินทางกลับไปกลับมาระหว่างชาติภพกับร่างของเด็กทารกที่อยู่ในครรภ์ แต่ละจิตวิญญาณจะเข้าออกร่างกายบ่อยหรือนานเพียงใดนั้นแตกต่างกันไป บางจิตจะเข้าสู่ร่างของมารดาระหว่างการปฏิสนธิ บางจิตก็มารออยู่ในครรภ์ ส่วนบางจิตก็อาจมาเมื่อหลังคลอด ตอนที่เด็กทารกเกิดมาใหม่ๆ ทุกดวงจิตจะไปไปมามาระหว่างภพนี้กับภพโน้น เพราะยังไม่คุ้นเคยกับสภาวะที่มีร่างกายเนื้อหนัง จนเมื่อเติบโตขึ้นไปเรื่อยๆ การไปกลับจะน้อยลง จนในที่สุดก็อยู่ถาวร ไม่กลับไปภพนู้นอีกต่อไป ต่อไปว่าด้วยเรื่องของการเดินทางเมื่อเติบโตขึ้น มนุษย์ทุกคนล้วนมีความสามารถพื้นฐานที่จะเดินทางไปภพไหน เวลาไหน ไปพบใครหรืออะไรก็ได้ ผ่านทางช่องทางความฝัน การทำสมาธิหรือจินตนาการ และนอกจากนั้นเรายังสามารถนำสิ่งที่ได้จากความฝันกลับมาใช้ในโลกนี้ได้อีกด้วย ทว่ามีเพียงจำนวนน้อยนิดมากที่จะตระหนักรู้จนสามารถควบคุมหรือใช้ประโยชน์จากการเดินทางพิเศษที่ว่านี้ได้อย่างเต็มที่ ส่วนใหญ่พวกเราจะลืมการเดินทางเมื่อตื่นขึ้น หรือไม่ก็อาจจะมีการเปลี่ยนสิ่งที่จินตนาการไปเรื่อยๆ จนผลที่ตั้งเจตจำนงไว้ยังไม่บังเกิด ทว่าเจ้าความสามารถพิเศษที่ได้มาจากความฝันนี้มีอยู่จริง เช่น หลังจากตื่นนอนขึ้นมา คุณอาจร้องเพลงได้ไพเราะมากๆ หรือสามารถเข้าใจภาษาอื่นได้อย่างคล่องแคล่ว ทั้งๆที่ตอนก่อนนอนยังไม่มีความสามารถที่ว่านี้ ในความเห็นของผมนะครับ น่าจะคล้ายๆหนังเรื่อง The Matrix ที่ตัวละครสามารถเรียนรู้วิชาความสามารถใหม่ๆ ด้วยอาจจะเป็นการต่อสู้ การขับเครื่องบินได้จากการดาวน์โหลดความรู้ระหว่างที่กำลังนอนหลับนั่นเอง เชื่อหรือไม่ว่าคุณเคยเป็นมาทุกอย่างแล้ว คุณไม่ได้เพิ่งเกิดมาชาตินี้เป็นชาติแรก ในตัวทุกคนจึงอาจมีได้ทั้งเพศชาย เพศหญิง ยาจก มหาเศรษฐี พระสงฆ์ สัตว์ในเทพนิยาย หรือมนุษย์ในดาวดวงอื่น คุณจึงมีองค์ความรู้ที่หลากหลายฝังอยู่ในอะตอม ภูมิปัญญาที่คุณมีจึงอเนกอนันต์ มหาศาล จนไม่สามารถใช้คำพูดมาเปรียบเทียบได้ แต่เพียงเพราะคุณได้ใช้ชีวิตในภพชาตินี้ และฝึกฝนอย่างหนักเพื่อที่จะหลอกตัวเองว่า คุณทำไม่ได้ มีไม่ได้ เป็นไม่ได้ จนคุณประสบความสำเร็จในการเชื่อว่าตัวเองนั้นไร้ซึ่งความสามารถ คุณกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญในการแสร้งเป็นคนอื่นที่ไม่สามารถแสดงศักยภาพออกมาได้อย่างเต็มที่ หากคุณฟังมาถึงตรงนี้ ผมอยากจะบอกว่ายินดีด้วยนะครับ คุณไม่ได้เพิ่งรู้ในสิ่งที่โนวา อนาลัยบอก หรือผมกำลังเล่าให้ฟังอยู่นี้ ทุกถ้อยคำที่คุณเพิ่งได้ยินไป เป็นสิ่งที่คุณเคยรู้มาอยู่แล้ว การมาเจอคลิปนี้ หรือการมาเจอช่องนี้ ไม่ใช่เรื่องของความบังเอิญ มันถึงเวลาแล้วที่คุณจะปลดล็อกความสามารถของตัวเองได้สักทีนะครับ การฝึกฝนสติ การทำสมาธิ การเรียนรู้สภาวะ คือหนทางที่คุณจะค่อยๆคลายปมที่พันอยู่ยุ่งเหยิง เพื่อเข้าถึงภูมิปัญญาที่คุณมีอยู่มาตลอดได้ ไม่มีโค้ช ไม่มีนักสร้างแรงบันดาลใจ ไม่มีครู ไม่มีหนังสือเล่มใดที่สามารถจะช่วยแก้กรรม แม้กระทั่งโนวา อนาลัยหรือใครก็ตามจะช่วยคุณได้อย่างถาวร เป็นตัวคุณเองเท่านั้นที่สามารถจะช่วยตัวเองได้ ต่อไปว่าด้วยเรื่องของมิติอนันตการ คุณเคยบ้างไหมครับ ที่คิดว่า หากไม่ลงมือทำแบบนี้หรือตัดสินใจทำแบบนี้จะเกิดอะไรขึ้น เหตุการณ์ต่อมาหลังจากที่คุณตัดสินใจเปลี่ยนไป จะพลิกผันไปอย่างไรบ้าง ในความจริงแล้ว เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเกิดความคิดว่า ถ้าเปลี่ยนพฤติกรรมใหม่จะเป็นอย่างไร นั่นเท่ากับว่าคุณกำลังสร้างภพใหม่หรือโลกใหม่ขึ้นมาแล้ว มันเป็นสิ่งที่เรียกว่ามิติคู่ขนานหรือ Multiverse ก็ได้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดเจน ผมขอยกตัวอย่างหนังที่ชอบมากๆเรื่องหนึ่งชื่อว่า Sliding Door ออกฉายในปี 1998 นำแสดงโดย Gwyneth Paltrow นะครับ เรื่องย่อๆก็คือ นางเอกเนี่ยเป็นพนักงานบริษัทที่วันหนึ่งก็ถูกไล่ออก เธอจึงเดินทางกลับบ้านโดยอาศัยรถไฟใต้ดิน และที่รถไฟใต้ดินนี้เอง บทหนังได้แบ่งเรื่องราวออก เป็นการคล้ายสมมุติว่า หากเธอขึ้นรถไฟทัน หรือหากเธอขึ้นรถไฟไม่ทัน จะเกิดเหตุการณ์อะไรต่อมา เหตุการณ์ที่1นะครับ เกิดความล่าช้าแค่เสี้ยววินาที ประตูรถไฟปิดก่อนที่เธอจะขึ้นได้ทัน เธอจึงพลาดรถไฟเที่ยวนั้นไป ส่วนเหตุการณ์ที่2ความล่าช้าไม่เกิดขึ้น เธอสามารถไปขึ้นรถไฟได้ทันอย่างฉิวเฉียด ทั้งสองเหตุการณ์เล็กๆ จากประตูรถไฟหรือที่เรียกว่า sliding door นี้นะครับ กลับนำพาชีวิตของเธอไปคนละด้านคนละมุมอย่างเทียบกันไม่ได้ หากมีโอกาสนะครับ ลองหาหนังเรื่องนี้มาดูนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งว่าเป็นเรื่อง Sliding Door กลับมาที่งานของโนวา อนาลัย เขาต้องการจะบอกก็คือ เมื่อความคิดหรือจินตนาการของคุณได้ผุดขึ้นมาว่า น่าจะทำสิ่งที่ต่างออกไปจากนี้ นั่นเท่ากับตัวตนในอีกภพชาติหนึ่งได้ถูกสร้างขึ้นมาแล้ว ทางเลือกของคุณในอีกตัวตนหนึ่งที่เป็นองค์ความรู้ในภพชาติอื่น ก็จะเชื่อมต่อกับตัวตนของคุณเองในภพต่างๆ กลายเป็นเครือข่ายที่ขนาดใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ คิดดูแล้วกันนะครับ ว่าแต่ละวันนั้นเราคิดเราจินตนาการแบบนี้ไปเท่าไหร่แล้ว ภพชาติต่างๆ คงซ้อนกันไปซ้อนกันมาแบบหาคำเปรียบเทียบไม่ได้เลยนะครับ ถ้าตามความเข้าใจของผม ยิ่งเป็นคนที่คิดเยอะ ยิ่งมีจินตนาการเยอะ ก็เลยยิ่งฟุ้งซ่าน เพราะข้อมูลองค์ความรู้ต่างๆ มันตีกันจนยุ่งเหยิงไปหมดนั่นเอง โนวา อนาลัยบอกว่า ถ้าอยากเห็นภาพชัดๆ ให้คุณลองเข้าไปในห้องที่มีกระจกทั้งสี่ด้าน แล้วคุณจะเห็นตัวเองทับซ้อนกันไปแบบไม่มีจำกัดเหมือนภพชาตินั่นแหละ สิ่งที่อยากเน้นย้ำก็คือ การฝึกสติคือหนทางเดียวเพื่อการสร้างสรรค์ประสบการณ์ หนังสือของโนวา อนาลัยนะครับ ไม่ใช่หนังสือที่เกี่ยวกับพุทธศาสนาหรือศาสนาใดๆ ทว่าเขาก็กล่าวไว้ว่าศาสนาพุทธนั้นอธิบายเรื่องจิตวิญญาณได้ใกล้เคียงที่สุด เพียงแต่ไม่ง่ายเลยที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ทั้งหลายให้ออกมาเป็นภาษาพูด และยิ่งไม่ง่ายกว่าที่จะถ่ายทอดออกมาเป็นภาษาเขียน เนื่องจากการรับรู้การเขียนเป็นตัวหนังสือแบบมนุษย์นั้นมีข้อจำกัดมากมาย การฝึกสติไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสมาธิ สวดมนต์ เดินจงกรม หรือวิธีการใดๆก็ตามที่ถูกจริตของคุณที่สุดนั้น จะช่วยให้สติเกิด ทำให้เข้าถึงตัวตนภายในและองค์ความรู้ได้ไม่จำกัดได้ดีที่สุด การเปลี่ยนอดีตปรับอนาคต อดีตปัจจุบันไม่เคยมีอยู่จริง เวลาทั้งหลายดำเนินไปพร้อมๆกันทั้งหมด สิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตจึงเป็นภาพเงาของความฝัน เหตุการณ์ในอนาคตก็เป็นเพียงการหันเหของจิตวิญญาณที่กำลังสร้างภพชาติใหม่ นั่นจึงหมายความว่าคุณสามารถเปลี่ยนเหตุการณ์ร้ายๆในอดีตได้ด้วยการจินตนาการไปในทิศทางใหม่ๆ โดยให้ผลลัพธ์ออกมาเป็นสิ่งที่น่าพอใจกับประสบการณ์ที่ตัวเองต้องการที่สุดก็ได้ คุณอาจจะกลับไปตีความใหม่และไม่ต้องทนทุกข์ระทม หรือเชื่อว่าตัวเองมีปมจะต้องแก้ไขอีกต่อไป เช่นเดียวกันนะครับ คุณสามารถจินตนาการถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงในแง่มุมดีๆ โดยไม่จำเป็นต้องเคร่งเครียดหรือซึมเศร้าเกินไป ทำทุกอย่างอย่างเต็มที่ ปล่อยวาง ไม่ว่าผลลัพธ์อะไรเกิดขึ้น ล้วนเป็นประโยชน์และเป็นสิ่งที่จำเป็นต่อความรู้ของคุณทั้งนั้น พึงระลึกไว้ว่า แม้คุณจะได้เลือกเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นไว้ก่อนแล้ว เป็นเรื่องของในภพก่อนการมาเกิดนะครับ แต่อารมณ์ความรู้สึกที่จะตอบสนองต่อเหตุการณ์ต่างๆนั้น เป็นเจตจำนงอิสระที่จะส่งผลให้เกิดประสบการณ์อย่างสูงที่สุด พูดง่ายๆก็คือ แม้คุณอาจจำไม่ได้แล้วว่าตัวเองได้เลือกเหตุการณ์ ที่เข้าใจว่าร้ายเอาไว้ก่อนแล้ว แต่คุณสามารถเลือกที่จะรู้สึกและตอบสนองต่อสิ่งที่เกิดขึ้นได้อย่างอิสระนั่นเอง บทส่งท้ายนะครับ สิ่งที่ผมเพิ่งเล่าไปอาจไม่ง่ายสำหรับบางคนที่จะเข้าใจได้ หรือยอมรับได้นะครับ อุปมาก็เหมือนว่า เราหลายๆคนนะครับ อาจจะเป็นเหมือนปลาที่กำลังอยู่ในตู้ปลากำลังแหวกว่ายอยู่ในโลกทางกายภาพ ท่ามกลางเครื่องประดับตกแต่งในตู้ และเข้าใจว่ามันเป็นเพียงโลกเดียวที่เป็นจริง แต่ว่า หากคุณนะครับเป็นมนุษย์ที่กำลังเฝ้าดูตู้ปลานี้อยู่ คุณจะรู้เลยว่า สิ่งที่ปลาในตู้เห็นเป็นอยู่ และอาจเข้าใจว่าเป็นความจริงนั้น มันเป็นเพียงแค่เศษเสี้ยวเดียวเท่านั้น มันฝึกฝนเอาไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสมาธิ สร้างบุญกุศลอะไรก็ได้ที่รู้สึกว่าสบายใจที่สุด ละกิเลส เรียนรู้เรื่องของความรัก มีหลายหนทางให้คุณได้เลือกเดิน อย่าใช้เวลาปัจจุบันบนโลกนี้ผ่านไปอย่างไร้ประโยชน์ อีกทั้งนะครับ ไม่ต้องสนใจใคร วิพากษ์วิจารณ์ใคร ยกย่องเชิดชูใครมากมายนัก เล่นบทบาทที่คุณได้รับมาอย่างเต็มที่ เก็บเกี่ยวประสบการณ์อันมีค่าเอาไว้ โดยไม่จำเป็นจะต้องหวาดกลัวและไม่ต้องวิตกกังวลให้มากจนเกินไป ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนที่รับฟังคลิปนี้อยู่นะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ฝากกด Subscribe นะครับ เพื่อรับองค์ความรู้ใหม่ๆได้ตลอดเวลา แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีนะครับ